สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับคลิปนี้นะครับมานำเสนอยางนะครับตัวนี้เป็นยางยอดนิยมเลยของล้อซิ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นยางนิโตะนะครับยี่ห้อนี้ลูกค้าหลายท่านนะครับจะไม่ค่อยคุ้นหูนะครับเพราะว่าถ้าไม่ใช่คนที่เล่นล้อแต่ง ล้อแฟชั่นนะครับเพราะว่ายางพวกนี้มันจะเป็นยางที่เป็นลายกรงเล็บเหมือนรุ่นบูเบอรีนของเลนโซ่นะครับเป็นลายยางลายสวยตัวยางตัวนี้จะชอบจัดโปรอยู่กับพวกล้อแฟชั่นซะส่วนใหญ่ นะครับแต่จริงยี่ห้อนิโตะเป็นยี่ห้อที่ดีถ้าเกิดเอาชื่อตรงตัวเลยเนี่ยไม่บอกก็รู้มันคงเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับชื่อก็บอกอย่างนิโตะนะครับแต่ว่าตัวนี้มันเป็นยางที่ก็ผลิตขายทั่วโลกนั่นแหละนะครับอยู่ที่ผลิตประเทศไหนก็ made in ประเทศนั้นแต่เจ้าของแบรนด์ก็เป็นญี่ปุ่นแหละนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นยางสเปค265 60 18นะครับนิโตะนะครับเป็นรุ่น NT 420D นะครับ นะครับ NT 420 SD นะครับโทษทีนะครับแต่สอน SD นะครับตัวนี้นะครับสเปค265 60 18ใส่ได้กับรถ เขาเรียกอะไรรถกระบะรถ SUV ทุกรุ่นทุกคันที่เป็นตัวสูง นะครับยางตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยดอกยางเนี่ย เวลาใช้งานเนี่ยรีดน้ำดีนะเดี๋ยวผมให้ดูดอกยางนะครับ ดอกยางของนิโตะนะครับที่ผมบอกมันจะคล้ายๆกับตัวบูเบอรีนนะครับก็คือเหมือนกับเป็นลายกรงเล็บถูกไหมครับฟาดลงมาอย่างนี้นะครับเวลาวิ่งลุยน้ำในน้ำก็จะถูกรีดออกไปนะครับยางตัวนี้นะครับมันไม่ได้เป็นบั้งแบบ AT นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเสียงรบกวนเนี่ยมันก็จะไม่เยอะน้อยนะครับตัวนี้ตุ่มยางเห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับอาจจะเล็กหน่อยเดี๋ยวหลังผมบอกให้เขาทำใหญ่ขึ้นก็ได้นะครับผมอันนี้มันเล็กนิดนึงนะครับตุ่มยางนี้ตกมันจะเป็นแบบนี้ นะครับมันจะไม่ได้ใหญ่เหมือนพวก Bridgestone นะครับแต่พวกนี้คือยางป้ายแดงนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตุ่มพวกนี้เป็นตุ่มที่เขาตัดยางออกจากพิมพ์ นะครับอยู่ที่การออกแบบของพิมพ์เขาว่าพิมพ์เป็นแบบไหนนะครับ ไม่ใช่ว่ามีตุ่มเล็กวิ่งมาเยอะไม่ใช่นะครับอันนี้คือตุ่มแบรนด์ของเขานะครับพิมพ์ของเขาเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมตัวนี้มีตัวไหนบอกอีกรายละเอียดก็น่าจะประมาณนี้นะครับนะครับที่ผมบอกนิโตะนะ NT 420 SD นะครับ นะครับตัวนี้ใหม่ๆทั้งชุดเลยยางปี 21 นะครับชุดนี้นะครับเบิกใหม่เนี่ยต้องมีประมาณ 20,000 บาทชุดนี้ผมจัดโปรอยู่ 10,000 กว่าบาทเท่านั้น นะครับยางพวกนี้ผมเทิร์นมากับล้อแฟชั่นพูดกันตรงๆมีชุดเดียวมีจำนวนจำกัดลูกค้าท่านใดมาก่อนได้ก่อนนะครับใส่กับล้อแฟชั่นสวยนะครับบอกได้เลย แก้มยางพวกนี้นะครับผม เวลาประกบกับล้อไปอ่ะ บ่งบอกได้เลยนะว่ารถคันนั้นน่ะสวยไม่สวยนะครับดูดีไม่ดูดีเมื่อใส่ล้อเข้าไป นะครับอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นแก้มยางของพวกยาง AT ตัวหนังสือสีขาวเห็นไหมครับเวลาเอาไปใส่กับรถกระบะผมเนี่ยมันดูออฟโรดเป็นต้นนะครับเช่นยางนะครับที่เป็นแก้มยางมิชลินรุ่นดีๆเนี่ยแก้มยางสวยๆเนี่ยเอาไปใส่กับล้อรถเก๋งต่อให้เป็นล้อธรรมดาก็ตามไปใส่กับรถเนี่ยดูมีตังเลยนะผมบอกให้ยี่ห้อยางนี่บอกฐานะ นะครับเอาเป็นว่าเหมือนเดิมนะครับด้านร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระราม2บางขุนเทียน อยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 200 เมตรนะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ